ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด Follow นะคะใน ไอ จี นะคะ โดยเว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ
Shuka 이 다가 온 슈카 다 어머머 온 슈카 이 다가 온 슈카 다 어머머.
ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยเนาะ ช่องทางการติดขออภัยค่ะ นี่ วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้นะคะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรามีขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ เนื่อง เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หน้า ไอ จี เนาะ ก็เลือกไปที่นี่เลยค่ะ หมวดหมู่ของเรานะคะ เลื่อนหาเป็น ไอ จี ของเราได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หาเลยติดตาม ไลค์ คอมเมนต์ ประเทศไทยนะคะ นี่ แล้วเลือกบริการที่เราต้องติดตาม ที่เราต้องการกันได้เลยนะ เราต้องการเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ และเลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยเนาะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ คนนะคะ ขออนุญาตเอาแค่ ยี่สิบ ก็เอาแค่ สิบ ก็พอนั่นแหละอะ ค่าใช้จ่ายของเราอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ เจ็ด ชั่วโมงเนาะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการเติมเงินเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่ง บาทเลย สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ ต่อมา คริปโตเคอเรนซีนะคะ สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok YouTube ไอ จี Twitter ก็มีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ มีราคาแจ้งให้นะคะ คำสั่งซื้อเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ เขาก็แจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติม เพื่อที่จะดูคำอธิบายต่างๆได้เลยเนาะ หากสนใจก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะ สำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ตนเองก็ลองเข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ เอาไว้เร่งออเดอร์ของตนเองเนาะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์นะคะ หรือการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ อ่า ต่อมาช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้สนใจมีการลงทะเบียนและมีการทำงาน มีการเติมเงินเข้ามาใช้งานแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลย จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตรงนี้ยอดผู้ติดตามของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ follower นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะ ยอด follower ของเรายังไม่ขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราใช้เวลารอไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ คนเรียบร้อยแล้วนะคะ และแอคที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแอคคนไทยแบบนี้เลยนะคะ นี่แอคมีตัวตนอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ